4 นาฬิกาถึงเวลาเรียนหรือยังเนี่ย ยังไม่ถึงเวลาเรียน ทำอย่างอื่นก่อนได้ เดี๋ยวพิมพ์ search Google ก่อน คุณครูคะเสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วครับผมกำลังมา คุณล้างมือก่อนได้เลยค่ะคุณครูเลข ได้เลยครับผมเป็นคุณครูสอนคณิตศาสตร์ มาเลยค่ะคุณครูคณิตศาสตร์ ตอนนี้เดี๋ยวไปนั่งก่อนได้นะคะได้เลยครับ คุณเป็นคุณครูสอนอะไรนะครับ อ๋อดิฉันสอนทุกวิชาเลยล่ะค่ะสอนเลขด้วยค่ะแต่ว่าไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ค่ะส่วนใหญ่จะเก่งศิลปะอังกฤษวิทยาศาสตร์แค่นี้ล่ะค่ะวิชาอื่นก็ <laughs> ได้อยู่ค่ะแต่ว่าถ้าจะเก่งก็3วิชาค่ะ จริงเหรอครับผมเก่งวิชาเลขกับพละ หรอคะใช่แล้วครับ คุณครูสองคนนั้นนี่ พูดกันอยู่นั่นแหละ <laughs> จริงเหรอใช่ใช่ <laughs> ทำไมล็อกเกอร์ฉันไม่สวยเหมือนคนอื่นเลยนะล็อกเกอร์ฉันน่ะไม่มีอะไรเลยเนี่ย ล็อกเกอร์ข้างในก็เป็นสีแดงของพิชานะสีม่วงทำไมฉันไม่มีเหมือนเขาบ้างนะ นี่นักเรียนตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาเรียนนะเพราะวันนี้นักเรียนมาเช้ามากเลยค่ะ เหรอคะใช่แล้วจ้า วันนี้หนูมาตั้งกี่โมงเนี่ย <laughs> นี่เธอไหนเธอบอกว่าวันนี้เธอแอบเอาตุ๊กตาเอ้ยพูดผิดเธอแอบเอากระต่ายมาโรงเรียนไม่ใช่หรอโดยไม่บอกครูอ่ะ ใช่ใช่มาเร็ว ได้ พวกเขาไปไหนกันนะ นี่ Happy Morning มาเร็ว เธอกระโดดถึงหรือเปล่า กระโดดถึง เดี๋ยวฉันกระโดดก่อนนะ ขออีกแป๊บนึงนะนี่ฉันเจ็บนะอีกแป๊บเดียวอีกแป๊บเดียว โอ้ยเธอเหยียบบนหัวฉันทำไมก็ฉันเหยียบไม่ได้นี่โอ้ยรีบลงเลย พิชา เราขอโทษ แล้วไหนล่ะนี่แฮปปี้ อุ้ยน่ารักจังเลยและนี่ก็มอร์นิ่งน่ารักสุดๆ Adorable มาก cute ใช่ไหม อ๋อ อุ๊ย ดูเขาสิพิชากับ nicha เขามีกระต่ายด้วยอยากได้จังนะ อิจฉาจังเลยอ่ะ เราไม่มีอะไรเลยอ่ะ นี่ Happy Morning Happy Morning น่ารักจังเลยเนาะ ใช่ น่ารักน่ารักน่ารัก มันชอบเล่นกับเธอใช่ไหม ใช่ ฉันชอบมันมาก มันน่ารัก มันเป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักที่สุดสำหรับฉัน จริงเหรอ อุ๊ยน่ารักจังเลยเนาะ ใช่ นี่เธอรู้ไหมฉันมีล็อกเกอร์ด้วย ฉันอยากดูล็อกเกอร์ของเธออะ นี่เธอ ฉันขอยืมบนหัวเธอแป๊บนึงนะ เอาอีกแล้ว แป๊บเดียวนะ โอเคลงมาแล้ว นี่ล็อกเกอร์ของฉันเบอร์2สติกเกอร์รูปพริกจำเอาไว้ ทันดัน <gasps> ว้าว สวยจังเลย ว้าว นี่เธอเหรอ เอ้า นี่มีรูปเธอด้วย ใช่ หนังสือกับ อะไรนะอันเนี้ย อ๋อ อะไรนะ เครื่องคิดเลข ใช่ เครื่องคิดเลขหนังสือและไม้บรรทัดมันลอยได้อะฉันน่ะเหนื่อยมากเลยกว่าจะทำรูปนี้ได้เนี่ย จริงเหรอ ใช่ โอ้ยเขามีเครื่องคิดเลข มีรูปของเขาติดอยู่ในล็อกเกอร์ แต่ของฉันไม่มีอะไรเลย ดูสติกเกอร์ฉันก็มีแต่เป็นรูป sweet นั่นก็คือขนมหวาน ฉันอิจฉาพวกเขามากๆเลยแหละ แล้วนี่เธอรู้ไหมฉันมีหมากฝรั่งด้วย แอบครูกินครูคงไม่ว่าหรอก แล้วฉันก็แอบพ่อแม่พกมาด้วยเอาไหม <gasps> ได้เลย นี่เอาไป thank you นะอำยำยำ <laughs> ปูปูของเธอเป่าได้ใหญ่กว่าพร้อมกันเลย <laughs> แล้วฉันอยากเห็นล็อกเกอร์ของเธอจัง ได้นี่คือล็อกเกอร์ของฉันจะเป็นรูปซูชิ อุ้ย อุ้ยเขามีหมากฝรั่งกินด้วยฉันอยากกินบ้างจังล็อกเกอร์ฉันก็ไม่มีแล้วพ่อแม่ฉันก็ไม่ให้ฉันซื้อ ฉันอิจฉาพวกเขามากๆมากๆเลยแหละ ทำไมเขามีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลย ฉันอยากกินหมากฝรั่งเหมือนเขาบ้างจังเลยอ่ะ นี่ เธอได้ยินไหม เขาเหมือนเขาอยากกินหมากฝรั่งอ่ะ เราแบ่งให้เขากันไหม ได้สิได้สิ เดี๋ยวฉันเอาไปให้เขาดีกว่า เหลืออีกอันนึง <laughs> นี่เธอ อะไรหรอ นี่เธออยากกินหมากฝรั่งใช่ไหม นี่ฉันให้ เอ้ยขอบใจนะ พวกเธอสองคนใจดีจังเลย ก็พวกเราเป็นเพื่อนกันไง เย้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 ขอบใจมากเลยนะ <laughs> อร่อยจังเลย ดูของฉันนะปู ปัง <laughs> เก่งจังเลย ขอบใจนะ <laughs> ขอบใจมากเลยนะ เอ๊ะ เสียงอะไรอะ น่าจะออกโรงเรียนสงสัยฉันคิดว่าฉันต้อง เข้าโรงเรียนแล้วล่ะ เข้าไปในห้องกัน ทุกคนคะสำหรับคลิปนี้ นิชาจะเข้าห้องเรียนไปเรียนหนังสือก่อนนะคะนั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดีใจมากเลย